สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ยีนสี่ล้อ มาชมบรรยากาศ การทำงาน ของคนงานนะครับผม เฟอร์นิเจอร์ ขึ้นชั้นนะครับ แต่มีกระเช้า แต่มีกระเช้าให้ครับ สงสัยลิฟต์ยังไม่เสร็จครับผมเลยต้องขึ้นกระเช้า ต่างคนต่างทำงานครับผม คนละหน้าที่ ตกแต่งภายในครับผม รถผมขน ตู้ ตกแต่งภายใน พี่เตี้ยไม่มาเหรอ พี่เตี้ยไม่มาเหรอ พี่เตี้ยอยู่ออฟฟิศเหรอ ไม่มาเหรอวันนี้ ใครวะ พี่เตี้ย รออยู่โกดัง กลับอีก ยกนิ้วหน่อยดิลูกพี่ ทำไปดิ <laughs> ผมให้กำลังใจอยู่เนี่ย เรียงดีๆก็ใส่อย่างกับ6ล้อได้เลยนะครับผม มันก็เล็กกว่า6ล้อแค่นิดเดียวครับผม ข้อดีมันไม่ติดเวลานะครับผมรถ4ล้อ NR 130ไม่ติดเวลาเหมือน6ล้อข้อดีของมัน วิ่งงานได้ตลอด24ครับผม ตึกนั้นเสร็จไปแล้ว เหลือตึกนี้ครับ น่าจะประมาณ 50-60 ตู้ เกือบ 70 ได้ครับ ใส่มาตู้ประมาณนี้
แต่ว่าวันนี้
ครับผม
มันมาไม่หมด จะติดตั้งได้
ก็ฝากคลิปบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม ฝากช่อง YouTube ด้วยฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube ยีนส์สี่ล้อ สวัสดีครับ